คุณประเสริฐจันทรรวงทองยืนยันนะฮะในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทย รองนายกรัฐมนตรีดิจิทัล ไม่กังวลไม่หนักใจปมว่าคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ ว่าคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทย มีการกระทำอันการเป็นการล้มล้างการปกครอง โดยระบุว่าไม่รู้จุดหมายว่าคุณไพบูลย์ต้องการอะไร อ่ะเราไปฟังดูมีเสียงไหมท่านผู้ชม คุณประเสริฐจันทรรวงทองบอกยังไม่รู้รายละเอียด รายละเอียดจะเป็นแนวทางเดียวกับยุบก้าวไกลหรือไม่ก็ยังไม่ทราบขอดูก่อน ไม่อยากจะทึกทักว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ยืนยันว่าไม่กังวลไม่หนักใจ ถามว่ารู้สึกอย่างไรกับคุณไพบูลย์เลขาพลังประชารัฐฉายหนังมานานว่าล้มได้แน่คราวนี้ล่มสลายเลยนะ
คุณประเสริฐบอกไม่ทราบ เพราะว่าคุณไพบูลย์ก็พูดมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงรายละเอียดให้สาธารณชนทราบ
อ่านรายละเอียดของเขาเนี่ยพอดีมีประชุมที่ห้องก่อน
เห็นบอกว่าสิบโมงครึ่งจะมีการแถลงรายละเอียดว่าเรื่องอะไรบ้างตรงนี้คือเหมือนกับว่าต้องการที่จะล้มทั้งพรรคแล้วก็ในส่วนของรัฐบาล
ใช่ใช่ ก็ข่าวว่าอย่างนั้นนะที่เขาให้สัมภาษณ์มาเนี่ยแต่ยังไม่เห็นรายละเอียดเลยนะครับ
มันมันเห็นบอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องที่จะล้มล้างการปกครองด้วยคือจะแนวเดียวกันกับพรรคก้าวไกลที่เคยที่เคยสั่งให้
ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบจริงๆ
อืม
กังวลไหมครับผมดูเพราะ
ไม่ไม่ได้กังวลครับไม่ได้กังวลนะเพราะว่า
อืม
ไม่ได้หนักใจอะไร
ถ้าถ้าถ้าเป็นกรณีเอ่อแนวเดียวกับพรรคก้าวไกลนี่คือเราจะยังไงดีคะ
ขอให้ทราบรายละเอียดก่อนดีกว่า
อืม
นะครับอย่าอย่ายังไม่อยากทึกทักว่าเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ
แล้วจะ
อืม
มีการตั้งทีมสู้ไหมครับผม
อืมท่านผู้ชม